สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กพามาดูต้นบวบข้างๆบ้านของเรานะคะ ต้นเล็กๆต้นนี้ผลมันออกเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากถ่ายให้ดูค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยหมดสักทีนะคะ ผลบวบต้นนี้ค่ะ มีให้กินตลอดเลย วันนี้ยายปุ่นสังหารโหดไก่ตัวหนึ่งนะคะ ไก่ตัวนี้มันดื้อมากๆเลยค่ะ ยายปุ่นก็เลยจับสังหารโหดซะเลย เด็กๆก็มานั่งดูยายปุ่นถอนขนไก่อยู่นะคะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็เอามาลนไฟค่ะ เพื่อให้ขนอ่อนๆมันไหม้ค่ะ นี่ค่ะ คนบ้านนอกเราเขาทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็มาหั่นเครื่องในมันออกเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องหั่นแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เพื่อไปประกอบเป็นอาหารค่ะ เมนูของวันนี้ก็คือต้มไก่บ้านใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ แม่เอาไก่ไปคั่วกับพริกกับกระเทียมแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเติมน้ำทีหลังค่ะ นู่นจ้ายายปุ่นเก็บยอดมะขามอ่อนมาแล้วจ้า นี่จ้ายายปุ่นให้ดูจ้า ไปเก็บมาจากเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้คือยายปุ่นต้มไก่ให้มันนิ่มก่อนนะคะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็มาสับสับสับหมูค่ะ เพื่อที่จะทำลาบหมูให้พ่อนะคะ เพราะพ่อของตัวเล็กชอบกินลาบมากๆเลยค่ะ พอห้าโมงเย็นพ่อก็จะมากินข้าวนะคะ มาถึงก็มาหยอกเล่นกับหมาน้อยตุ๊กตุ๋ยค่ะ มันก็นอนให้เขาหยอกเล่นแบบนั้นแหละนะคะ พ่อก็จะมากินข้าวตอนห้าโมงทุกวันเลยนะคะ พอกินเสร็จแล้วแกก็จะออกไปนาค่ะ เพราะว่าแกนอนเฝ้าวัวอยู่ที่นาค่ะ แม่ก็เลยต้องรีบทำลาบหมูให้พ่อนะคะ ลาบหมูนี่แม่ก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเล็กถ่ายไม่ทันค่ะ เพราะว่าตัวเล็กมัวแต่ไปเฝ้าน้องนาทีอยู่ค่ะ เพราะว่ากลัวมันตกหนองค่ะ เพราะว่ามันไปเล่นใกล้ๆหนองเนาะ คนเป็นแม่อย่างเราก็เลยต้องไปเฝ้าลูกค่ะ พอกลับมาบ้านแม่ก็ทำลาบหมูเสร็จแล้ว ก็เลยได้แค่ขั้นตอนสุดท้ายมันแล้วนะคะ นี่จ้าลาบหมูของพ่อ ต่อไปยายปุ่นก็มาเปิดดูต้มไก่ของตัวเองค่ะ ต้มไก่นี่คือปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีน้ำปลาร้านะคะ ชูรสรสดีค่ะ แล้วก็ใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปแค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสดูค่ะ มีรถขายไก่นะคะ วิ่งผ่านหน้าบ้านค่ะ ตัวเล็กก็เลยโบกซื้อน่องไก่กับปีกไก่ค่ะ มีบริการส่งถึงที่เลยค่ะ แบบนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไกลเนาะ นี่จ้าตัวเล็กซื้อมาแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เอาไว้ทอดให้เด็กๆค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะผัดมาม่าให้เด็กๆกินนะคะ ต้มมาม่าเสร็จแล้วก็เอามาตั้งไว้ให้น้ำมันแห้งก่อนเลยค่ะ แล้วตัวเล็กก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันไปเลยนะคะ ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ ใส่แค่นิดเดียวก็พอ แล้วตัวเล็กก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะสองฟองค่ะ ไข่นี้คือสดมากๆเลยนะคะ ดูสิคะไข่เนื้อแดงมากๆเลยค่ะ เขี่ยไข่ให้มันแตกเลยค่ะ ตัวเล็กคนตั้งนานนะคะ กว่ามันจะแตกเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาม่าของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะคะ วันนี้ตัวเล็กไม่ได้ใส่ผักนะคะ เพราะว่าไม่มีผักค่ะ ไม่มีก็ไม่ใส่เนาะ แล้วก็ทำการปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงชูรสลงไป ตามด้วยผงมาม่าของเราเลยค่ะ ผัดมาม่าเนี่ยก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผัดยังไงก็อร่อยเนาะ เสียดายที่มันไม่มีผักให้ใส่ค่ะ ตัวเล็กใส่ซอสฝาเขียวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนค่ะ กลัวมันจะไหม้นะคะ ก็เลยต้องผัดก่อนค่ะ แล้วตัวเล็กก็ไปเอาซอสหอยมาใส่ด้วยนะคะ แต่ว่าซอสหอยมันหมดค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่เนาะขี้เกียจไปซื้อแต่ว่าใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยค่ะ ว่าไปไม่ได้ใส่ซอสหอยมันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ที่จริงมันก็ใส่ก็ได้หรือว่าเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นเนาะให้ดูหน้าตาคนผัดนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดมาม่าของเราก็สีสันหน้าตาน่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ เสียดายที่มันไม่มีผักใส่แค่นั้นเลยค่ะ หอมดีนะคะ ตอนนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เดินเล่นผ่อนคลายก่อนค่ะ ให้ดูต้นมะนาวนะคะ ต้นเล็กๆเองค่ะ แต่ว่าลูกมันเยอะอยู่ค่ะ มันยังไม่ค่อยแก่เลยนะคะ บางผลก็ใหญ่ค่ะ บางผลก็เล็กค่ะ แค่มันยังไม่แก่เท่านั้นเองค่ะ ถ้ามันแก่นี่น้ำมันเยอะมากๆเลยนะคะ มะนาวต้นนี้ ไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ ตอนนี้ว่างมากๆแล้วค่ะ ก็รอเวลาแค่หกโมงครึ่งเองนะคะ รอกินข้าวอย่างเดียวค่ะ ตัวเล็กก็เลยเอาบรรยากาศข้างๆบ้านตัวเล็กให้ดูนะคะ บ้านแสนสุขของเราค่ะ อยู่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราค่ะ บรรยากาศก็ดีดีมากๆเลยนะคะ ฝนก็ตกแทบทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ ต้นกระถินต้นนี้ก็ลูกดกมากๆเลยค่ะ น้องนาทีชอบกินฝักกระถินมากๆเลยนะคะ พอหกโมงครึ่งเราก็จะมากินข้าวกันแล้วแหละค่ะ นี่จ้าตัวเล็กก็ทำการตักต้มไก่ของเราเลยค่ะ ต้มไก่ใส่ยอดมะขามอ่อนของยายปุ่นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือยังร้อนอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กไม่ได้ยกลงมาจากเตาเนาะ ค้างมันไว้แบบนั้นแหละค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่มันนิ่ม แล้วก็มาล้อมวงกันกินข้าวเหมือนเดิมค่ะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยที่สุดเลย ยายปุ่นกับเด็กๆก็กินกันใหญ่เลยนะคะ สงสัยจะหิวข้าวกันน่าดูเลยค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็มากินข้าวตอกแตกกันต่อเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ข้าวตอกแตก ถ้าใครเคยกินแบบนี้ก็เม้นมาบอกกันหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ